สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ ใส่การ์ดได้เยอะ ชื่อรุ่น Perfulis ชื่ออะไรไม่รู้ชื่อยากมาก ชื่อยาวมากค่ะ เดี๋ยวมันกล้องหลัง ชื่อเป็นนี้ รุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นเป็น monogram นะคะ เดี๋ยวให้ ชื่อยาวมาก อ่าน เดี๋ยวให้ดูนะคะอ่าน
Portefeuille Eugeniefor change bills, credit cards and popers and pictures. Portefeuille Eugenie for change bills, credit cards and popers and pictures.
เนี่ยคือชื่อรุ่นยาวมาก Perfuling English for Chamber Credit Card ไอ ดี Purple and Pictures ชื่อยาวมาก ก็ จะไปฟังชื่อรุ่นเลยค่ะ เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ มันจะมีตัวล็อกตรงนี้นะคะ แล้วก็เวลาจะเปิดเราก็ต้องกดตรงนี้นะคะ กดแล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็เป็นสามพับนะคะ ด้านหน้าก็เป็นด้านหน้า เนี่ย ด้านในเป็นอย่างนี้ อันนี้ด้านนอกแค่ด้านนอกแต่ด้านหน้าไม่ได้เนาะ ด้านนอก ด้านหน้าก็เป็นอย่างนี้นะคะ ด้านหลังก็มีกระเป๋าหนึ่งช่องนะคะ อ่าพอเปิดมานะคะ เปิดมาตรงนี้ก็จะเป็นใส่บัตรได้สองใบนะคะ ตัวล็อกตรงนี้มันก็จะเป็น ก็ชอบขูดรอยมีรอยขีดเนาะ ใส่การ์ดได้สองใบนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้เปิดมาก็ใส่การ์ดได้ ตรงนี้ใส่เยอะนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดใบ ฝั่งนี้ได้เจ็ดใบนะคะ บวกตรงนี้ช่องหนึ่งเป็นแปดใบ นะคะ แล้วก็ช่องนี้ใส่สตางค์ได้ ใส่พาสปอร์ตได้ เพราะว่ารุ่นนี้ด้วยด้วยรุ่นเขาชื่อน่าจะใส่พาสปอร์ตได้อะไรประมาณนี้ เนาะ ใส่พาสปอร์ต ใส่บัตร credit card อะตามชื่อรุ่นน่ะ มันไม่ใช่ชื่อรุ่นน่ะ เป็นชื่อ เหมือนชื่อกระเป๋าแบบต้องใส่อะไรบ้าง ใส่พาสปอร์ต ใส่ credit card แล้วฝั่งนี้ก็ได้อีกนะคะ ใส่รูปได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฝั่งนี้ได้อีกห้า ใช่ไหมคะ เจ็ดบวกห้าบวกอีกสองก็เป็นสิบสี่ใบอะค่ะ ใส่การ์ดได้สิบสี่ใบนะคะ รวมทั้งหน้าตรงนี้อีกสองใช่ไหมคะ อันนี้เจ็ด อันนี้ห้า เป็นสิบสี่ใบนะคะ สิบสี่ใบ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่รูปได้ ใส่บัตรประชาชนตรงนี้ได้ หรือจะใส่พาสปอร์ตหรือเปล่าตรงนี้ใส่ได้หรือเปล่า พาสปอร์ตชื่อตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย เอาไปไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ อ่านี่ ใส่พาสปอร์ตตรงนี้ไม่ได้ ใหญ่เล็กใหญ่ไปนิดนึง พาสปอร์ตก็ต้องใส่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ใส่แบงค์ได้ ตรงนี้ก็ใส่แบงค์ได้นะคะ ตรงนี้ก็ใส่แบงค์ได้ฝั่งนี้และข้างหลังก็มีซิปเป็นนี้ก็ ใส่ได้ใส่สตางค์ใส่เศษสตางค์ได้อย่างเงี้ย นะคะ อืมเป็นรุ่นอเนกประสงค์มากเป็นรุ่นที่ช่องเยอะมาก เป็นรุ่นกระเป๋าสตางค์ที่ช่องเยอะมากนะคะ เยอะจริงๆแล้วก็แบรนด์สแตมป์ก็อยู่ตรงนี้นะคะ แบรนด์สแตมป์ก็อยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ หัวซิปก็เป็นหัวซิปแบบนี้นะคะ มีหัวหนึ่งหัวซิปหนึ่งแล้วก็ อะไรตัวล็อก นี่คือค่อนข้างสภาพค่อนข้างโอเคเลยเนาะ ก็เป็นสามพับพับอย่างนี้นะคะแล้วก็ตัว ดี ซี ก็จะอยู่ฝั่งนี้แหละเดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าใช่ไหม ดี ซี ก็จะอยู่ตรงนี้แหละตรงนี้ใต้ ดี ซี อยู่ฝั่งนี้นะคะฝั่งที่เป็นกระดาษตรงนี้ ดี ซี เขาจะเป็น เป็นนี้ปีใหม่ด้วยอ่ะ ปีสิบสอง เอ็ม ไอ หนึ่งหนึ่ง เอ็ม ไอ หนึ่งหนึ่ง สามสองก็ปีสิบสองนะคะสัปดาห์ที่สิบสามก็ น่าจะประมาณมีนาเมษาผิดประมาณเมษาไปปลายมีนาหรืออาจจะต้นเมษานะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์ ใส่ของได้เยอะใส่ credit card ใส่นู่นนี่นั่น ดีกว่าใช้สามพับหรือก็ดีกว่าใช้สองพับแบบนี้นะเพราะอันนี้มันปิดมามันปิดมิดชิดเนาะ ถ้าสองพับคือปิดมาปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนมากจะมีปัญหาตรงนี้จะอ้าๆเวลาใส่เยอะแต่ตรงเนี้ยคือคือดีเลยแหละมาอย่างเงี้ย น่าใช้นะ เวลาจะเปิดตรงนี้ก็คือกดลงไปตรงนี้นะคะกดแล้วก็ดันขึ้นนิดนึงก็มาละ เห็นไหมคะ พนักงานไปรษณีย์มาเอาของค่ะ นะคะไปเป็นรุ่นที่น่าใช้ก็ บอกเลยเป็นรุ่นที่น่าใช้ใครที่มีการ์ดเยอะนะคือเป็นรุ่นที่เหมาะมาก เพราะว่ามันใส่ตังค์ได้เยอะแล้วก็คือช่องเนี้ยมันก็ซื้อใส่ตังค์เยอะจริงเหมาะใส่การ์ดมากกว่าแล้วก็คือมันถือแล้วก็เก๋ดีมันเก๋อะ เห็นไหมมันเก๋ถือมาอย่างเงี้ยเก๋ถือไปตลงไปตลาดเงี้ยเก๋จะตายเงี้ย เนี่ยถือไปอย่างเงี้ย เก๋ แล้วก็เป็นใบยาวเราก็ใส่แบงค์พันได้ไม่ต้องพับเนาะเป็นรุ่น ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าใช้อยู่เนาะ เนาะก็ฝากไว้นะคะแต่รุ่นชื่อรุ่นยาวมากชื่อรุ่นยาวมากใครอยากอยากได้ชื่อรุ่นอีกครั้งหนึ่งไหม มันก็ ใครอยากได้ชื่อรุ่นอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดู ยาวเวอร์วังมาก
Portefeuille EugenieLouis for change bills, credit cards and papers and pictures.
ชื่อรุ่นนี้ค่ะไม่อ่านนะคะเพราะว่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวหารุ่นใหม่ๆมาที่น่าสนใจมามารีวิวมานะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ